นับจากวันนี้เรามีของเพื่อน บอกซ้ำยังเตือนบอกเพื่อนซ้ำซ้ำ ที่ในหลวงมาทวงความจำแกงหน้าเดินนำต้านพาเด็กการเพื่อนร่วมร้อยพี่น้องร่วมรบ เสื้อแดงมันคงมีชนขาวขาวเราชาวเสื้อแดงร่วมแถลงการ เราจะต่อต้านพวกอำมาตยา
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน เมื่อกี้โฆษกสงสัยเสื้อแดงปลอม เพราะว่าไม่รู้จักประธานนปช.ไม่เป็นไร จะได้รู้จักวันนี้ ขอบคุณมาก แต่อย่าไปใส่จงเจริญเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่นปช.ได้นปช.จงเจริญได้แต่อย่าใส่ประธานนปช.จงเจริญเดี๋ยวยุ่งกันใหญ่ ก็ก่อนอื่น ในฐานะ กรรมการนปช.ชุดที่รักษาการซึ่ง อนาคตเราจะมีการปรับโครงสร้างกันใหม่ก็ขอแนะนำรองประธานข้างหลังนะฮะ รองประธานคนที่หนึ่งคุณสมหวังอัศรางศรีค่ะ รองประธานคนที่สองคุณวรชัยเหมะ กรรมการจากประสิทธิ์ผู้โด่งดัง มีหลายคนยังไม่ได้มานะคะ แต แต่ว่า เรามาที่นี่กัน4 คนวันนี้ คุณตู่มาไม่ได้เพราะ ป่วย ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นยังสุ่มเสี่ยงกับการที่ทาริสเพ็งดิบมันจะจับเข้าคุกทุกวันเลย ขออภัยแทนคุณตู่ด้วย นะคะ แต่ว่า วันนี้ปลื้มใจที่เห็นพี่น้องมาที่นี่กันมาก เรามาที่นี่และเรานัดพบกันเนี่ยมันเป็นความสุข เห็นหน้ากันก็มีความสุขแล้ว จริงหรือเปล่า พี่น้องเห็นหน้ากันพี่น้องก็มีความสุขแล้ว พี่น้องเห็นหน้าเราเราเห็นหน้าพี่น้องก็มีความสุขกันหมดเลย วันที่ 23 เราจะไปพบกันเราจะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่เลย ไปป่าวันที่ 23 เพราะว่า เราไปเติมเต็มความสุข ไปเติมเต็มความเป็นพี่น้อง เราทั้งหมดทุกคนณที่นี้ และที่จะไปพบกันที่ ราชประสงค์ล้วนเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์ เราเป็นพี่น้อง แม้ว่าสายเลือดเนี่ยเราไม่ใช่ แต่ว่าโดยอุดมการณ์เนี่ย เราเป็นพี่น้องกัน และความเป็นพี่น้องทางอุดมการณ์ยิ่งใหญ่กว่าพี่น้องทางสายเลือดเสียอีก พี่น้องดูนะ เราบางคนพี่น้องท้องเดียวกันพี่น้องต่างท้องกัน ไม่พูดกันเพราะพวกหนึ่งเหลืองพวกหนึ่งแดง แต่เราเนี่ย ไม่ใช่พี่น้องในสายเลือดแต่พบและคุยกันทุกวันเลย เราช่วยเหลือกัน เราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และนี่คือความเป็นพี่น้อง ในอุดมการณ์เดียวกันที่ยิ่งใหญ่ และนับมาจาก4 ปีที่เราต่อสู้ คนเสื้อแดงมากขึ้น หมายความว่าอะไรหมายความว่าพี่น้องเรามากขึ้นทุกวันมากขึ้นทุกวัน แต่พี่น้องบางสี พี่น้องของมันหายไปทุกวัน ล่าสุด มีผู้หญิงเสียงห้าวคนหนึ่ง ไปขึ้นเวทีที่หน้าทำเนียบ ระหว่างเสื้อหม้อห้อม กับเจ๊เสียงห้าวคนนั้นปรากฏว่ามีการทะเลาะกันดึงกันจากเวที เห็นไหมฮะ เขาก็เลยบอกว่ามีน้อยอยู่แล้วยังมาทะเลาะกันอีก นี่เสื้อคนละสีกับเรา อันนี้เอาอย่างควรจะเอาอย่างไหม อย่าไปเอาอย่าง และในที่สุดปรากฏว่า เหลืออยู่ไม่กี่คน เหลืออยู่ไม่กี่คนเขาทะเลาะกันด้วยปัญหาผลประโยชน์ด้วย นะแล้วตอนนี้มันก็เลยมีปัญหาว่าพวกหนึ่งไปติดคุกเขมร แล้วพวกของเขา นะกลุ่มลัทธิบางลัทธิก็เลยไปล้อมทำเนียบ แต่ว่าโกรธ ที่ บ้านพระอาทิตย์ไม่ไปช่วย ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเรียกคนแล้วไม่มา ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทับถม เราไม่ต้องการทับถมคน เราไม่ต้องการที่จะซ้ำเติมคนแต่นี่เป็นตัวอย่างให้พี่น้องดู เป็นตัวอย่างให้พี่น้องดูว่าเมื่อเขามาด้วยผลประโยชน์ เขาก็แตกกันด้วยผลประโยชน์ถูกไหมคะ เมื่อผลประโยชน์ไม่สมกันเช่นสนธิลิ้มทองกุลกับพรรคประชาธิปัตย์ หรือกลุ่มวีระสมความคิดแห่งสันติอโศกมันก็เลยแตกเป็น3ส่วนเลย4ส่วนเลย นี่เป็นตัวอย่างคนเสื้อแดงจะทำอย่างนี้ไหม เห็นไหม เห็นไหมคะเราดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วเรากลับมาดู พวกเขามาด้วยผลประโยชน์แล้วก็แตกกันด้วยผลประโยชน์แต่เราเนี่ย ไม่ได้มาด้วยผลประโยชน์ เรามา เพราะผลประโยชน์ส่วนรวมผลประโยชน์ประเทศชาติไม่ใช่ส่วนตนใช่หรือเปล่า แล้วจะมาแตกกันหาอะไร ไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีผลประโยชน์ เพราะนั้น พวกเรา สามัคคี ให้หัวใจเป็นดวงเดียว เป็นหัวใจดวงที่ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชน อะไรที่เป็นจุดอ่อนข้อบกพร่อง เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข แต่ว่า เราจะไม่ขยายความขัดแย้งในฝ่ายประชาชน เราจะไม่แย่งชิงการนำกันและกัน เราจะแย่งชิงการนำทำไม ถูกไหม เราดูตัวอย่างของกลุ่มพันธมิตร กลุ่มสันติอโศก กลุ่มวีระสมความคิด แล้วเก็บมาเป็นบทเรียน เพราะว่าเส้นทางของเรายังยาวไกล